สวัสดีค่ะ มิตซูคามาลุยสาขาจอหอนะคะ วันนี้เราจะมา present รถมิตซูบิชิไทรทันแคปเตี้ยหน้าใหม่ของเรานั่นเองนะคะ คันนี้ก็ยังอยู่ที่ ห้า เกียร์นะคะ เครื่อง สองจุดห้า มี multifunction ตรงพวงมาลัยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ แล้วอันนี้ก็กำลังจะส่งมอบให้ลูกค้าวันพรุ่งนี้ อันนี้ก็คือสายที่จะเรา แถมกล้องบันทึกหน้ารถให้ลูกค้านะคะ คันนี้ถ้าเป็นราคาเงินสดอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น เอ้ยขอโทษค่ะ หกแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ ค่ะ เป็นรถมิตซูบิชิไทรทันแคปเตี้ยป้ายแดงนะคะ โชว์รูมเราอยู่ตรง ก่อนถึงสี่แยกจอหอค่ะ อันนี้จะเป็นแม็กเดิมๆแม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กขอบ สิบหก ที่มาจากโรงงานแม็กเดิมๆของเรา กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวค่ะ ตรงกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้จะเป็นกุญแจ กุญแจรีโมทให้สองดอก แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันค่ะ อันนี้เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ ราคาดาวอยู่ที่ตอนนี้โปรโมชั่น เก้าพันเก้าร้อย บาท ไม่ต้องใช้คนค้ำ เอกสารไม่ยุ่งยาก ช่วยทุกคันดันทุกเคส คันไหนที่ติดแบ็คลิสต์บัตรเครดิต AEON Easy Buy First Choice หรือว่ามอเตอร์ไซค์ เกิน แปด ปีถึง สิบ ปีไปแล้ว สอบถามเซลล์ได้นะคะ ว่าเซลล์มีวิธีจะช่วยยังไง ให้ลูกค้าได้ออกรถนะคะ อันนี้เราอยู่มิตซูคำรุยที่โคราชนครราชสีมานะคะ คันนี้ส่วนใหญ่คนจะออกไปบรรทุกของเยอะมาก เป็นรถทำมาหากินขนเงินขนทองได้เลยนะคะ โอเค ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณครับผม